สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำหมูหวานนะครับ เอาไว้ทานกับข้าวสวยนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ ก็มีหมูสามชั้นเอาหนังออกหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ แล้วก็มีสามเกลอนะครับ มีน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มีน้ำสต๊อกนะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วหวานดำนะครับ แล้วก็เกลือครับ เอาน้ำซุปลงไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยสามเกลอนะครับ ตามด้วยหมูสามชั้นลวกน้ำมาแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานดำลงไปเลยนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ นำไปตั้งไฟนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงครับ ใช้ไฟเบาๆ เคี่ยวนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ก็จะมีฟองออกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตักออกนะครับ ฟองตัวนี้จะเป็นเครื่องสามเกลอของเรานะครับ เคี่ยวไปเดี๋ยวก็หายนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเลย นี่นะครับ มันก็จะหายไปฟองเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้ทานกับข้าวคลุกกะปิก็ได้นะครับ ราดข้าวสวยร้อนๆ กินก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ